สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม วันนี้ก็มารีวิวครับเทอร์โบคู่ครับผม จัดโดย ช่างโมดครับเป่าซิ่งสปริงโตครับผม โอ้ คันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดอูอีสานใต้ดั้มแต่งเลยครับ นี่เป็นเครื่องคอมนะครับ เจ โอ แปด อี นะครับ รับรองว่าสุดแน่นอนครับผม เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ เทอร์โบ โอ้เหมือนงูเลย พี่น้อง นี่ สุดจัดแน่นอนครับ ที เอฟ ศูนย์ แปด แอล โอ้สงสัยเพิ่งสตาร์ทลองมารู้สึกว่าเครื่องจะร้อนๆอยู่เลย โบคู่ครับคอมเร็วโบคู่ครับ แรงจัดสัมผัสได้แน่นอนครับผมคันนี้ บูทไรนอนี่ ทีเด็ดเด็ดสุดครับคันนี้ เดี๋ยวจะรับตัวไปต่อดำแล้ว นี่เรามารับตัวครับผม นี่ก็น่าจะเป็นอู่ช่างโมดครับ สร้างอู่โอ้ขยับขยายอู่เลย เอาในช่างช่างทำอู่ครับช่างทำอู่ โอ้ได้ที่โล่งโล่งมากเลย อืมเอ๊ะลองสตาร์ทดูหน่อยดิ เป็นยังไง โอ้ย โอ้ ดูเสียงครับฟังเสียง เสียงโหดมาก โอ้ ไวจัดพี่น้องไวจัด เร่งไวครับ อืมโหดจริงๆเลย โอ้ควันสวยควันสวย โอ้ โหดจัดโหดจัดปลัดบอก โอ้ โหดไหมโหดไหม โอ้ ดูครับ
มันอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ เพราะอะไร
ระบบ อี จี อาร์ ตัดออกหมด นี่ระบบหม้อ อี จี อาร์ ถอดทิ้งเลยครับผม จัดเอาให้โล่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นฝั่งนู้นก็น่าจะไม่ติดเทอร์โบเหมือนกัน อันนี้ แปดซี ช่างโมดครับนี่ติดตั้งท่ออยู่ โอ้ท่อวนยังอยู่เลย
อยู่เลย ตัวอะไรมา มาแล้วเหรอ แล้วนะ ไม่กูไม่ได้ไง
ซิ่งได้ไหมนั่นขนาดนั้น
นะ
ซิ่งได้เลยไหม
ได้ลองขับเดี๋ยวพี่เลิฟลองขับดู เหยียบให้หมดอย่างเดียวแค่ไม่ต้องมาแค่ออกตัวพอออกตัวออกตัว
โอ้ แรงจัดครับ เจ โอ แปด อี
แค่ออกตัวดูพี่เลิฟ
โอ้ยช่างเปิดอูอยู่ด้านนอกเลยโล่งเลยเนาะทีนี้เนาะ สบายเลยแต่ที่กว้างขวาง
แรงจริง
อ๋อ
แรงแบบ ขาสั่นอ่ะ
<laughs> ไล่รถกระบะสบายเลย
โอ้โห
ให้เด็ด
เหลือเลยนะ
เอาอยู่เนาะ
เอาให้อยู่อย่างเดียวอ่ะ
นั่นแหละ นี่ช่างครับว่าโอ้ไล่รถกระบะสบายๆครับ ขออย่าเอาให้อยู่ครับ ช่วงล่างดีๆ นี่น่าจะแถวบ้านยางมั้งนี่รถคันนี้ซีโข คุณประกาย อันนี้ก็มาใส่โบเหมือนกันเนาะ ช่วงนี้คนติดตั้งโบเยอะช่วงนี้ จี วัน จี วัน คุณประกาย
อ๋อนั่นที่เราจะค้าง เออ คือว่าปเตรไปโจมานู้นรถเก่งโจละบ่ะ เออที่เตรตบ้านนี่
โครงพวกนี้มันเอาไม่ค่อยอยู่แล้วนี่น้อยยังมีเศษดินเข้าเลย
ไปข้างหน้าเนี่ยเออตรงนั้นตรงที่ที่ยืนนั่นแหละใช่ใช่
ดู
ให้เป็นลมทางรถ
โอ้ อูใหม่อูใหม่ฮ่าฮ่า
ไหนดูสิ มันเหมือนกันไหมฮะ
ฮ่าฮ่า นี่ของใครนี่ คันไหนนี่
ของ คันนั้นเลย
เออเดี๋ยวเอาไปใส่ด้วยเนาะเกี่ยวเอาไปใส่รถเร็ว ถือถือเก็บเก็บเก็บ นี่เดี๋ยวจะเอาอะไรเก่ากลับไปด้วยครับ
เอาคิดเอานี้
ร้อนเนอะวิ่ง
<laughs> เอา โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม รอชมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ